สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Vegan Cuisine Thailand กับ chefpae
และปูจาก Fit with Plant ค่ะ
โอเค วันนี้อยู่กับครัว plant-based vegan cuisine อีกครั้งนะคะ แล้วก็ฟิตปึงปังกับ Fit with Plant วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ Western Week ก็คือวันที่ สิบสี่ แล้วเนาะ วันนี้เราเหลืออย่างละหนึ่งแล้วเนาะ จริงๆ เราก็รู้แล้วแหละว่ามันคืออะไร ก็จำไม่ได้ทั้งหมดว่าผักมีอะไรบ้าง แต่ว่ารู้ recipe แล้วตอนนี้
จริงๆเราก็เทมันออก
มันก็คือ lasagna
โอ้ lasagna แล้วผักอะ mushroom
ไม่มี โอ้ออ lasagna เนี่ยมันจะไม่ใช่ lasagna ปกตินะคะ มันจะเป็น spaghetti lasagna เพราะว่าเราจะ mix and match ใช้ของที่ซื้อมาแล้วนิดนึงแล้วก็เอาเส้น spaghetti ไปใช้แทนเส้น lasagna มันก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงไม่ไม่เคยทำนะอันเนี้ย ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
เอาจริงๆนะในกระดานนี้ทั้งหมดเลยที่เราทำกันมาเจ็ดวันอะ
อืม
สิ่งที่ปูเคยกินแล้วปูรู้สึกว่าปูทำได้ก็คือคาโบนาร่า
อืม
ซุปพวกซุปอะเราจะติดว่ามันต้องใช้ครีมมันเลยไม่ healthy แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะดัดแปลงเอาพวกอะไรที่เป็นซอสคาโบนาร่ามาทำได้แหละใช่ไหมแล้วก็ mac and cheese คือพอมันเป็นแป้งหนักๆของฝรั่งที่มันเป็นเส้น
อือ หือ
pasta ปูจะรู้สึกไม่ค่อย safe กับการกินเท่าไหร่
อืม
ก็จะรู้สึกว่าข้าวมันแปรรูปน้อยกว่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยชินกับอาหารฝรั่ง
อืมอืมก็อาจจะเป็นเพราะมันใช้ dairy เยอะด้วยแหละ ถูกไหมในหลาย ๆอย่าง
อืมอืม
ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่านอกจากเราจะเป็น plant based แล้วเรายังปรับทุกอย่างให้แบบ less oil as much as possible ก็คือใช้น้ำมันน้อยที่สุด แล้วก็ใช้พวก processed food น้อยที่สุดด้วยค่ะ
อืมแล้วก็ส่วนใหญ่พวก recipe ของต่างประเทศจะชอบใส่ mayo
อ๋อใช่ใช่
อืมคือปูหลอนกับการทำ mayo มากคือตอนแรกที่รู้เรื่องการทำน้ำสลัดยังไม่เท่าไหร่นะน้ำสลัดมันใส่น้ำมันเยอะ
อืม
แล้วมันก็ใส่น้ำตาลเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปรู้เรื่อง
อืม เยอะ
mayo อ่ะคือไม่ได้ใส่น้ำมันคือน้ำมันทั้งหมดเลยแค่เอาแบบอะไรมาปั่นให้มันเข้มข้นนิดเดียวก็เลยแบบเหมือนรู้สึกว่ากลัวอาหารฝรั่งเพราะว่ามันมี
อืม
hidden calorie หรือว่าอะไรที่มันหนักๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเป็นแบบโอ้โหมันอิ่มก็จริงแต่ว่ามันหนักมากเลยนะจานนึงเป็นพันแคลอรี่ได้เลยอะ
อืม อืมอืมใช่ใช่จริงๆถ้ารู้ที่มาของอาหารก็จะไม่กล้ากินเท่าไหร่อะค่ะ <laughs> ว่ามัน
<laughs>
ยังไงแต่ว่าอันนี้อย่างที่ที่เราทานไอ้นี่ไปเบอริโต้สูตรของวันแรกอะก็ดีมากเลยอย่างที่เป้เอาให้ดูก็คือเป็นมายองเนสที่ทำเองโดยไม่ใช้น้ำมันเลยเนาะสูตรนั้นก็คือค่อนข้างอร่อยเนาะ
อืม
มันจะมีความ light ๆนิดนึงเพราะมันทำจากเต้าหู้แหละใช้เต้าหู้ emulsify ก็คือแทนที่จะใช้น้ำมันเราก็ใช้เต้าหู้แทนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันทำได้เหมือนกันแค่มันจะเบากว่าอืมแต่ก็ได้เหมือนกันนะเพื่อสุขภาพ
อืม อืม อืมดีกว่าดีกว่าเรารู้ว่าอาหารนั้นมันมาจากอะไรมันก็จะกินได้อร่อยกว่าแล้วก็อร่อยกินได้ด้วยความมั่นใจมากกว่าใช่กล้ากิน
อืม กล้ากิน เออ revise recipe วันนี้อีกทีนึงนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายวันที่ สิบสี่ นะคะ เราได้ recipe ก็คือ lasagna ไปกับ ที วี พี โปรตีนเกษตร แล้วก็ได้เห็ดเป็นตัวผักค่ะ พร้อมแล้วเราไปทำอาหารกันเลยดีกว่า
Mushroom
เราจะเริ่มจากการผัดโปรตีนเกษตรกันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ผัดหอมและกระเทียมให้สุก จากนั้นใส่โปรตีนที่แช่น้ำและบีบน้ำออกเรียบร้อยแล้วลงไป ผัดสักครู่ให้สีสวย ซึ่งจะเป็นการไล่น้ำส่วนเกินออกจากตัวโปรตีนเกษตรด้วยค่ะ เวลาที่เราปรุงเขาจะดูดซึมรสชาติได้ดีขึ้น ใส่เห็ดทั้งสามชนิดของเราลงไป ทั้งเห็ดแครง เห็ดนางรมหลวง และเห็ดหูหนูดำ ผัดจนเห็ดสุกดี ใส่ใบไทม์สดลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและพริกไทยดำ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราจะมาจัดทุกอย่างใส่ชามแก้วเป็นชั้นๆ ซึ่งสิ่งที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยจะมีโปรตีนผัด ซอสมะเขือเทศ ซอสถั่วขาว และเส้น spaghetti พยายามจัดให้แต่ละชั้นมีซอสทั่วถึง เวลาทานจะได้ไม่แห้งไปค่ะ ส่วนอันไหนลงก่อนหลังเป็นฟรีสไตล์ได้เลยนะคะ แต่ชั้นล่างสุดแนะนำว่าอย่าเป็นเส้น เพราะเขาอาจจะแห้งและแข็งด้วยความร้อนของพื้นเตาอบค่ะ เป้ปิดด้านบนด้วยซอสทั้งสองชนิดอีกที เพื่อไม่ให้หน้าแห้งเกินไป และ lasagna จะขาดไม่ได้ค่ะ กับชีส on top เป้ใช้ plant-based cheddar cheese ค่ะ นำมาขูดเป็นเส้นๆ แล้ววางด้านบน เท่านี้ก็พร้อมนำไปอบแล้วค่ะ นำเข้าเตาอบที่ สองร้อย องศาประมาณ สิบ นาที หรือจนกว่าสีของชีสจะสวยค่ะ
ว้าว และนี่คือเมนู lasagna
spaghetti lasagna ให้ดมก่อน
เดี๋ยวร้อนจมูกป่ะ <laughs> อืม
อืมไม่ น่ากินมากเลยอ่ะ อื
หอมแบบได้กลิ่น spice แบบอื้อหือ
ม ไม่คิดว่า plant based cheese มันจะ caramelize ได้แบบนี้เนาะ
อ่า
คือมันดูดีมากและน่ากินมาก white sauce อันเนี้ยไม่เหมือนอันอื่นนะ ซอสมะเขือเทศก็ไม่ธรรมดา ไม่ถามก่อนเลยเหรอ ถามก่อน
<laughs> อยากกินอ่ะ white sauce ไม่เหมือนยังไง
ปกติเราใช้เป็น cauliflower มาสองสูตรแล้วเนาะสองสอง recipe แล้ว
อือหือ
อันนี้ก็จะเป็น base จากตัวถั่วขาวที่ทำให้ข้นขึ้น แล้วก็ตัว soy milk
โหถั่วขาวมีประโยชน์มากช่วยชะลอระดับน้ำตาลในเลือดดีมาก
อืม
แล้วทุกมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศก็เป็น homemade นะคะ ไม่ใช้กระป๋องเลย ก็คือปั่นสดทุกอย่างปั่นในโถปั่นแค่นั้นเอง แล้วก็เอามาใช้เลย
จริงเหรอ homemade นี่ made from home ไหน
อืม my home
your home your home ไม่ใช่ my home
<laughs>
อันนั้นแล้วก็เส้น spaghetti ก็เป็นแบบที่เรา left over จากเมนูคาโบนาร่าเนาะ
นี่มันเป็นความสามารถพิเศษของเชฟที่จับถ้วยร้อนได้โดยที่อ๋อเหรอโอเค
มันไม่ร้อนแล้วนะ ร้อนเหรอ ข้างในก็มีโปรตีนเกษตรที่ เราพิเศษนิดนึงมันไม่ได้เป็นก้อนเหมือนที่เราใช้ปกติ มันจะเป็น mince อันนี้ไปได้กลับมาจากอังกฤษตอนที่ไป
อืม
ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันไม่มีเวลากิน
อืม
มัวแต่ไปกินข้างนอกนะคะ ทีนี้เราจะได้ชิมแล้วมา
ใครที่ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปท่องเที่ยวในอังกฤษสนุกมาก
สนุกมากค่ะ เปิดโลก
ใช่ไหมมีอาหารที่เราจะได้รู้ว่าอาหารจากเมืองผู้ดีเนาะเขาเป็นยังไงกันก็เดี๋ยว
อืม
แทรกคลิปไว้
ข้างบนได้เลยค่ะ
ให้ทุกคนไปดู เราไม่ไหวแล้วที่จะชิมอ่ะเอาไหน
โอเค เราต้องตักลงไปถึงข้างล่างเลยปะ
โหจริงเหรอแล้วเราก็ซูบมันขึ้นมาอย่างนี้เหรอสอง หนึ่งโอ
อืมไม่ตักขึ้นมาไม่สวยอ่ะ อ๋อ แล้วก็มีพระเอกก็คือเห็ดสามสหายอยู่ข้างในด้วยนะคะ
้ โอ้ my gosh
อ๋อต้อง อืม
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 อืม หอมใบไทม์มากเลยที่ผัดเข้าไป คือตัวครีมซอสให้ความมันละมุนตัดความเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศ และไปจบด้วยชีสที่หอมหอมแบบหอมนัวข้างบนสุด เส้น pasta ที่ยังคงความ al dente อยู่ข้างในเวลากัดเข้าไปเราได้กลิ่นอะไรที่แบบลงตัว เหมือนอยู่อิตาลี
อืม
นี่นี่เมนูนี้เด็กน่าจะชอบนะ
อืม อืม
เราเนื้อเนื้อมันเหมือนเนื้ออะไรนะไอ้โปรตีนเกษตรอะเหมือนเนื้อเป๊ะเลย
ไม่รู้สึกว่ามีโปรตีนเกษตรเลย มันอยู่ไหนนะโปรตีนเกษตรอะ
อืม
ไม่มีเลยอะ เฮ้ย คือถ้าไม่บอกไม่รู้เอาจริง นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นแล้ว
อืม อืม
เป็นไง
ตรงที่มันเป็นเนื้อสับใช่ปะไม่รู้เลย
เออ
อร่อยมากแล้วใบ herb ที่ใส่เข้าไปดีมาก ใบนี้อร่อยอ่ะ
อืม อืม
อืม
เห็ดหูหนูแบบกรึบกรึบกรึบ
ปูว่าเด็กๆน่าจะชอบจริงๆอะแหละ
อืม
เพราะว่าเห็ดเนาะ บางทีเราไม่ได้ใส่มันเข้าไปในหมวดหมู่ผัก แล้วเห็ดมันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเอามาต้มซุปซุปก็อร่อยเหมือนเป็นผงชูรสอะ
อืม เออ
เวลาที่ต้มจืดแล้วใส่ผงเห็ดมันจะอร่อยใช่ไหมที่แบบอืมที่เป้ชอบใส่
อืมมันมีความอูมามิสูงแล้วมีมะเขือเทศด้วยก็สูงเข้าไปใหญ่
โอ้โห สุดๆโอ้แล้วมะเขือเทศนี้เมื่อวันก่อนเราพูดถึงไอ้ไลโคปีนที่ต้องคลุกมะเขือเทศให้สุกไงใช่ไหมโอ้นี่แบบไลโคปีนสุดๆอืม
ว้าว อืม เมนูนี้ก็ perfect นะคะสำหรับ วันสบายๆแบบนี้หรือจะเป็นวันหยุดวัน holiday นี่ก็เหมาะที่จะเป็นเมนูปีใหม่คริสต์มาสเนาะ
อืมแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูเมนูที่ผ่านมาทั้งหกเมนูเนาะมีอะไรบ้างคะริซอตโต้คาโบนาร่า
อ่า นาร่า mac and cheese
mac and cheese
corn soup
corn soup แล้วก็เบอริโต้
เบอริโต้ แล้วก็อะไรอ๋อพุทเพสโต้
เพสโต้ แล้วถ้าใครสนใจอยากทำอาหารวีแกนอร่อยๆ แล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปไหนเลยนะคะ ให้เข้าไปที่
Just Start Vegan Cooking Challenge ค่ะ
เมนูนี้มีแบบ สามสิบ วันเลยใช่ไหมที่เราจะมาทำเมนูใหม่ๆให้ทุกคนดูกัน
ใช่
วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วก็เหลืออีก
สิบหกวัน
อืมแล้วมาดูกันว่าอาหาร Asian ของเราใน week ถัดไปจะเป็นยังไง ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ